ขนาดอีลูกแตกแม่เอาไปใส่ให้หมาไปแล้วนะหนู
แบตเตอรี่จะหมด
น่ะลูกกลมๆนะลูกแตกๆนะ ก็เลยแตกมันกลมๆ แตกยาวอย่างนี้เลย แม่เลยเอาไปน่าจะร่วงนะ
แซนด์วิชสดๆใหม่ๆหอมหวานเย็นชื่นใจมาแล้วจ้า <laughs> ไม่รู้ขายไอติมหรือขายแซนด์วิชแหละ ว้าว ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลย ไหนเดี๋ยวไปดูสิมีหน้าอะไรมั่ง หน้านี้หรือว่าหน้าไหน โอ้ โบราณแน่นๆแล้วก็พริกเผาหมูหยอง ปูอัดมายองเนสแล้วก็ใบเตยฝอยทอง มายองเนสโบโลน่า กรุณาดูจาก ความอร่อยกรุณาดูจากหุ่นแม่ค้านะจ๊ะอุ้ย ทำไมมีแต่ผมเหี่ยวบางจังเลยไม่มีตุตุตะตะมาแบบว่าโปรโมทสินค้าเลยเว้ย เจ้าของแบรนด์เดี๋ยวไปดูเจ้าของแบรนด์ก่อน
เจ้าของแบรนด์กินจนฟันหลุดเลย
เจ้าของแบรนด์เคี้ยวแซนด์วิชจนฟันหลุด โอ้โห เจ้าของแบรนด์เสื้อเขียวนะจ๊ะ แซนด์วิช by ตัวอ้วน เคี้ยวแซนด์วิชจนฟันหลุดเชีย มาใครสนใจออเดอร์รับออเดอร์นะเนี่ย ชิ้นละ20 บาท ดูสิแม่ค้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นสาวๆแต่ไม่โสดเด้อ <laughs> มีโสดอยู่คนเดียวแก่ๆนะนั่งอยู่ <laughs> นี่ น่ากินทุกชิ้น แม่ค้าตุนเสบียงไว้ข้างๆด้วยนะ อันนี้มีแม่ค้ามีแต่สาวๆนะจ๊ะ ใครที่เป็นหนุ่มๆรู้ตัวว่าชอบสาวๆสวยๆร้านนี้เลยจ้า ขายแซนด์วิชเด้อ <laughs> อันละ20 บาทโอ้โหหนูจับมาให้ดูหน่อยสิ20 บาทเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไส้แตกธรรมดานะท้องแตกด้วยอ่ะ ไม่ใช่แตกจนอิ่มนะท้องแตกลายงา <laughs> บอกแมวด้วยคิดถึง ไอ้บอย เฮ้ยจะมาบอกคิดถึงแม่ค้าไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็โดนคนข้างๆดึงหูยานนะเว้ย สวยพันปีมันบอกงี้แหละ <laughs> เอาแค่เป็น10 ปีก็พอมั้งพันปีแก่เกินไป
ไม่ว่าไลฟ์สดไง
ไลฟ์สด เอาแม่ค้านุ่นจะจับอะไรก็จับสิ <laughs> แซนด์วิชสดๆใหม่ๆหอมหวานเย็นชื่นใจมาแล้วจ้า20นี่อันละ20 บาท ไส้แตก น่ากินจุงเบย
นานๆจะได้ไลฟ์สดค่ะ
อ่าฮะ อันนี้เราจะวันนี้มาไลฟ์สดแบบว่าแม่ค้า ทำสดๆใหม่ๆกันเลยปกติจะไม่ได้ไลฟ์สดไง <laughs> ไม่มีใครไลฟ์ ใครสนใจออเดอร์ได้นะเนี่ย อะไร20 บาท10 บาทก็มีนะ
ลูกค้าบ้านสร้าง
อ่าฮะ โอ้โหลืมไลฟ์สดใน กลุ่มเอื้ออาทรบ้านสร้างเนาะ วันนี้จะไปขายส่งสระแก้วอันนึง <laughs> โอ้โหโก้เอาจริงเปล่า ถ้าโอนมา 1,000 เดี๋ยวจะส่งไปให้เลยอันละพันเนี่ยฟรีส่งด้วย <laughs>
น้องบอกอยากกินแต่
น้องผู้
ลดน้ำหนักอยู่
บอกว่าอยากกิน ออเดอร์เลยเดี๋ยวพี่ส่งไปให้เนี่ยดูจากหุ่นแม่ค้าสิกินทุกวันเลยดูสิผอมผอมเนี่ยแซนด์วิชอะไรไม่รู้กินแล้วผอมดูสิผู้ เนี่ย กินแล้วก็ลดความอ้วนนะเพราะว่ากินชิ้นเดียวอิ่มทั้งวันเลยนะ เห็นเป้าเนี่ยแม่ค้ามีแต่ผอมๆทั้งนั้นเลยเนี่ย กินแซนด์วิชนะเนี่ยอย่างอื่นไม่กิน อันนี้พี่ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะเรื่องจริงนะเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ห่มผ้าเหรอ อันนี้ห่มผ้าอันละ10 บาทนะจ๊ะ
ไม่ใช่ผ้าห่มใช่ไหม
เออไม่ใช่ผ้าห่มห่มผ้าจ้ะอันละ10 บาท ขายไม่แพงเลย10 บาท20 บาทจ้า
ปกติที่อื่น15-20นะคะ
ใช่ เราขายแบบว่า ขายเอามันมั้งไหมคะแถวเนี้ย อันละ10 บาท <laughs> น้องไม่เชื่อ อืดทั้งวันนะดิ <laughs> ก็นั่นไงเป็นการลดความอ้วนไปในตัวกินชิ้นเดียวอิ่มทั้งวัน ไม่กินอย่างอื่นอีกเลย ต้องกินแซนด์วิชทุกวันนะจ๊ะ แม่ค้าทำกันอย่างขมักเขม้น
ออเดอร์200ชิ้นค่ะวันนี้
ว้าว ว้าวว้าวว้าว Amazing
ผักเหลือแค่นี้
ลูกค้าเทศบาลบ้านสร้างเอื้ออาทร บ้านสร้างใครสนใจออเดอร์ได้นะจ๊ะ
พร้อมส่งค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะออกไปขายที่เทศบาลบ้านสร้าง
สามทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรสามเดือน สามหมู่บ้าน แซนต้องแซนด์วิชสามหมู่บ้าน
ต้องบอก
จองต้องสั่งค่ะ
นี่ไง อันนี้ห่มผ้า10 บาท อันนี้ราคา10 บาทนะ
เอาหัวเอา อ๋อ
สาธุ ขอให้ขายเฮงๆครับ ขอบคุณครับพี่โก้ <laughs> นี่อันนี้10 บาท อันนี้
เอาโดนบล็อกก็จะแชร์ให้หน่อย
อิ่มจุกอ้วกเลย
บล็อกซะแล้ว
10 บาทนะเนี่ยน้องผู้ ฮะ
โดนบล็อก
กลุ่มตัวเองก็แชร์ไม่ได้เหรอ แย่เลย เมื่อกี้ไหนพี่ขอดูไอ้ที่ตอนที่ยังไม่ได้ห่อหน่อยสิ ว้าว อันนี้10 บาทนะจ๊ะ ยอดอะ วันนี้มีพิซซ่าไหมเนี่ย
ไม่มีซ่าหมดไปแล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้อะไรหลากสีเนี่ย
นี่โรงงานแซนด์วิชจ้ะ
อันนี้ผู้ผลิต <laughs> โรงงานผลิตแซนด์วิช นะฮะ เป็นทั้งคนผลิตแล้วก็เป็นทั้งแม่ค้าขาย อันนี้เจ้าของแบรนด์ไหน
ของแบรนด์นอน
นี่เนี่ย อันนี้เจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์นอนเว้น เจ้าของแบรนด์
อร่อยไม่อร่อยต้องดูจากเจ้าของแบรนด์นะจ๊ะ ดูตัวซะก่อน อ้วนตูตามาลาจิ้มขี้ <laughs> เอาก็นี่ไง ก็เจ้าของแบรนด์นี่ไง บายตัวอ้วนนี่ไง เด็กชายอ้วนเนี่ย
ลองหลุดนะคะ
ฮะ อ้วนเพราะว่าแซนด์วิชใช่ไหม
อร่อย
แซนด์วิชทำให้หนูฟันหัก โอ้โห เคี้ยวอร่อยจนฟันหักเลยใช่เปล่า ฮะ
แซนด์วิช
อ้าว สงสัยแม่ค้าทำเสร็จแล้ว เตรียมตัวจะออกขายแล้ว อุ้ย <laughs> นี่
ต้องแผ่นเปรี้ยวไหมหนูป้าฝัง
อร่อยดีแบบ
เอาไอ้ หน่อไม้ดองก็มีเนี่ย
อิ่มจุใจแน่นอน แซนด์วิชหวานหอมเย็นชื่นใจนะจ๊ะ
น้ำแข็งใส่ ไม่ใช่น้ำแข็งใส เดี๋ยว สว่างไหมแซนด์วิช
เอาไว้ขำๆ หวานหอมเย็นชื่นใจจริงๆ ถ้าเอาไปใส่ตู้เย็นนะ แล้วก็ออกมากิน
กรอบด้วย
<laughs> โอเคไลฟ์สดเท่านี้แหละ ไปแล้ว นี่แพ็กเกจเรียบร้อย